เพราะว่าความสุข คือสิ่งที่เราต้องการ
สวัสดีค่ะ Health Secretary เลยค่ะ สุขภาพโดยโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชากลับมาพบกับท่านผู้ชมแล้วค่ะ ถ้าพูดถึงความเป็นที่หนึ่งนะคะ ในเรื่องของการ x-ray ระบบคอมพิวเตอร์ต้องยกให้โรงพยาบาลเรา เพราะว่าเราเป็นที่แรกของการนำเครื่อง MRI เข้ามาบริการพี่น้องประชาชนในเขตภาคตะวันออกนะคะ และตอนนี้แอนอยู่ที่บริเวณหน้าศูนย์ MRI และ x-ray คอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณหมอเราอยู่ด้านในแล้ว ไปพบกับความทันสมัยและการรักษาของเครื่อง MRI เชิญค่ะ
ที่แข็งแรง กล้ามเนื้อที่แข็งแกร่ง นั้นแสดง
ทุกความเชี่ยวชาญคือมาตรฐานเดียวกัน โรงพยาบาลสมิติเวชพร้อมดูแลคุณและคนในครอบครัว ด้วยแพทย์เฉพาะทางและการบริการที่เอาใจใส่ สมิติเวชสุขุมวิทศรีนครินทร์และศรีราชา มาตรฐานสมิติเวชมาตรฐานหนึ่งเดียวที่ให้คุณวางใจ 038 320 300 สมิติเวชศรีราชา One สมิติเวช Three Location
เพราะว่าความสุข คือสิ่งที่เราต้องการ เพราะความสนุก ทำให้จิตใจเบิกบาน ร่างกายที่แข็งแรง
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง MRI นะครับ MRI ย่อมาจาก Magnetic Resonance Imaging หมายถึงการ ตรวจทางการแพทย์ซึ่งให้รายละเอียดของเนื้อเยื่อของการวินิจฉัยที่แม่นยำชัดเจนมากขึ้น ซึ่งข้อดีของมันก็คือว่าไม่ต้องโดนรังสี ไม่มีแสง x-ray มาเกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ ในบางครั้งส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ต้องใช้ตัวการฉีดสี ซึ่งลักษณะการตรวจของมันเนี่ยจะให้รายละเอียดที่ชัดมากนะครับ สามารถใช้ได้กับอวัยวะทั่วร่างกายนะโดยเฉพาะยิ่งอวัยวะของระบบประสาทของไขสันหลัง นะครับ เส้นเลือดนะฮะตรวจเส้นเลือดในส่วนต่างๆร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้านะครับ ซึ่งการตรวจชนิดนี้เป็นการตรวจที่ใหม่นะฮะ มีไม่กี่โรงพยาบาลในภาคตะวันออกนะครับ เครื่องของเราเป็นเครื่องที่ทันสมัยล่าสุดนะครับเรานอกจากดูในแง่เนื้อเยื่อแล้วเนี่ยยังดูเส้นเลือดได้นะครับ แล้วดูในแง่ของการทำงานของหัวใจก็ยังได้นะครับ ตรวจมะเร็งเต้านมในกรณีที่ตัวการ x-ray เต้านมธรรมดาที่ไม่สามารถตรวจได้นะ แล้วก็ตรวจมะเร็งของต่อมลูกหมากในกรณีที่ ตรวจชิ้นเนื้อแล้วไม่สามารถสรุปว่าใช่หรือไม่ใช่นะการตรวจ MRI เราจะมีประโยชน์อย่างมากนะซึ่งลักษณะพิเศษเหล่านี้เนี่ย โรงพยาบาลในกรุงเทพบางโรงยังไม่สามารถทำได้ การตรวจของเราเนี่ยราคาก็ไม่ได้แพงกว่าที่อื่นนะคะราคาเท่ากันบางแห่งถูกกว่านะแล้วก็เรามีการตรวจที่ดีกว่าในบางเรื่องเช่นการดู MR spectroscopy เป็นการดูชนิดของ tumor ว่า tumor ชนิดนั้นเนื้องอกที่นั่นเป็นเนื้อดีเนื้อร้ายยังไงนะครับ ดังนั้นแล้วจึงไม่มีความจำเป็นหรือว่าไม่ต้องเสียเวลาเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับทางโรงพยาบาลเรายินดีต้อนรับแล้วก็มีเครื่องมือที่ดีมีคณะแพทย์ที่พร้อมนะครับ
ขอขอบคุณคุณหมอและทีมแพทย์จากศูนย์ MRI และ x-ray ระบบคอมพิวเตอร์โรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชานะคะท่านผู้ชมท่านใดที่ฟังข้อมูลแล้วต้องการจะศึกษาเพิ่มเติมสามารถโทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้ที่ 038320300 นะคะต่อที่แผนก x-ray เรามีเอกสารข้อมูลนะคะที่จะบริการให้ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะสำหรับวันนี้เลขาสุขภาพต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการนะคะกลับมาพบกันใหม่พร้อมสุขภาพดีๆค่ะสวัสดีค่ะ
ร่างกายที่แข็งแรง กล้ามเนื้อที่แข็งแกร่ง นั้นแสดง